สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เราขอคุยเรื่องตำรวจนะครับ มีหลายคนอึดอัดใจกับการทำงานของตำรวจ โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ บางคนบอกว่าเห็นด่านตรวจแล้วอุ่นใจ มีความรู้สึกว่าปลอดภัยเหมือนตำรวจมากวดขันผู้ที่เมาแล้วขับ แต่บางคนบูลลี่บอกว่าการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์เป็นเสมือนการทำมาหากินของเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันกับผู้การวิสุทธิ์วณิชบุตรนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีนะครับ สวัสดีครับผู้การครับ
ครับสวัสดีครับน้องนุแล้วก็ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับผมสวัสดีรายงานตัวครับ
ครับผู้การเราเริ่มที่ตึกสตงดีไหมครับ มันถล่มขึ้นมา ตึกนี้มันบอกอะไรกับสังคมไทยเราอะครับ
โอ้โหไม่ต้องบอกเลยไอ้อย่างนี้นะน้องนุไม่เรียกว่าบอกต่อสังคม เขาเรียกว่าฟ้องสังคม
ว่า
ว่า ตึกน้องนุเหตุเกิดแผ่นดินไหวประมาณบ่ายโมงกว่าวันที่28 29ก็แล้ว30ก็แล้ว31ก็แล้ว3วันผ่านมา สังเกตไหม ตึกที่เป็นของราชการ ทุกตึก มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวก็ล้าวกระเบื้องหล่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำไมตึกของเอกชน
อืม
เขาไม่เห็นมีปัญหา ไม่ต้องอะไรน้องนุตึกใบหยก30กว่าปี สูงกว่าเยอะแยะ นิ่งสบายเรียบร้อย ตึกของราชการไม่ว่าจะตึกไหนนะน้องนุเชื่อผู้การเถอะ มันมีสิ่งอะไรแอบแฝงเช่นมีการทุจริต มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะมีการหัวประมูลมีการส่วนต่างไม่ว่าตั้งแต่แบบ ตั้งแต่สั่งซื้อสั่งจ้างตามระเบียบสำนักนายกตั้งแต่การเปิดซอง จากเปิดซองเซ็นสัญญาตรวจรับเบิกเงิน ทุกอย่างต้องจ่ายเงินหมดถ้าไม่จ่ายเงินก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นที่ผู้การบอกน้องนุไงว่าสังเกตมาตึกราชการเห็นไหม ศูนย์ราชการเอ่ยทางศาลเอ่ยลาวไอ้นั่นตกไอ้นี่ตกกระเบื้องตก ฝ้าตกคนวิ่งออกมาเห็นไหมทำไมตึกเอกชนไม่เห็นมีปัญหา ก็เนื่องจากว่าตึกราชการน้องนุเชื่อเหอะมันมีผลประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะตึกถนนหนทางสะพานอะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้าเป็นหน่วยของราชการ มีการทุจริตเกือบทุกโครงการ นี่ก็เป็นสาเหตุแกบางคนนะน้องนุผู้การไปดูใน
ครับ
YouTube นะ น้องนุเชื่อไหมว่าเขาบอกโอ้โหไอ้วันนั้นเนี่ยวันที่28ตอนบ่ายโมงกว่า ตอนบ่ายโมงกว่าน่าจะมีการประชุมสภา เขาอยากให้ตึกสภาเนี่ยล่ม คล้ายๆว่าโดนแผ่นดินไหวแล้ว ถล่มลงมา น้องนุรู้มา ถ้าในระหว่างประชุมสภาเกิดตึกสภา ล่มลงมาถล่มลงมาเนี่ย น้องว่าใครรอด น้องรู้ว่าใครรอด
ไม่น่าจะมีใครรอดนะคะ
มีเด็กประชาชนรอด
โอ้อืม
ประชาชนจะรอด
อือฮึ
จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขประชาชนจะได้อ้าปากลืมตาเสียทีหนึ่ง เข้าใจไหม แค่นี้น้องนุไม่ต้องอธิบายมาก
เข้าใจ
ทุกคนก็บอกว่าสมควรจะไม่ให้มีใครรอดเลยแต่ประชาชนจะรอด
อืม
พ้นจากเงื้อมมือของนักการเมือง
งั้น งั้นอยากให้พวกแบบว่าตึกพวกที่อบตอบจเขาประชุมกันก็น่าจะล่มไปด้วยนะคะก็น่าจะล่มไปด้วยก็น่าจะดีนะคะ
อ้าวถามมา อย่าเลย อบตอบจมันกินเงินน้อยมันกินแค่หลักร้อยหลักพัน ระดับประเทศมันกินเป็นหลักพันหลักหมื่นและกินกันทุกหน่วยงานอบตสงสารมันเล็กๆมันกินจุกจิกจุกจิกอย่าไปสนใจไอ้พวกนั้นมันก็โกน้องนุก็รู้อบตมันก็ดูเฉพาะอำเภอดูอะไรอบจก็ดูเฉพาะจังหวัด แต่ที่กันกินมโหฬารก็คือระดับชาติ ทุกอย่างโกงกินกันหมดเชื่อเหอะน้องนุเหล็กเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพเดี๋ยวเชื่อมาไปตรวจปูนอิฐหินดินทรายมันก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานอีก มันจึงล่ม น้องนุลองคิดนะไอ้ตึกนี้นะสร้างยังไม่เสร็จนะยังไม่มีน้ำหนักของคุรุภัณฑ์ หรืออุปกรณ์โต๊ะเครื่องใช้ไม้สอยยังไม่มีอะไรยังไม่มีคนยังไม่มีอะไร ยังถล่ม ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จรองรับน้ำหนักอีกกี่พันตัน คิดเด้นี่เพิ่งสร้างยังไม่เสร็จ ถล่มแล้ว สาเหตุถล่มก็เนื่องจากว่ามันไม่ได้มาตรฐาน ต้องมีการ ใต้โต๊ะเขาเรียกว่าใต้โต๊ะกัน เชื่อเหอะไปตรวจสอบดีๆจะรู้เลยว่าสาเหตุที่ล่ม มันมาจากการทุจริตและประพฤติมิชอบแน่นอน 100% เอาว่ากันต่อไปว่ามีอะไร
ทำแบบ ถามแบบชาวบ้านแล้วกันนะครับในฐานะผู้การเป็นตำรวจเก่า การสืบสวนเนี่ย จะจับไปถึง ผู้ว่าสตงหรือรองผู้ว่าสตงได้ไหมครับถามแบบว่าตรงๆฟันธงกันตรงๆเลยดีกว่า
ลำบาก ตรงๆก็ตอบตรงๆเลยไม่มีทาง น้องนุจะทำอะไรน้องนุไม่ทำหรอกมันต้องมีลูกน้องมีบริวารในการทำ ถ้าตรวจสอบจริงๆแล้วตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่การ ออกแบบการก่อสร้างจากการออกแบบจากการกำหนดสเปคกำหนดราคาทุกขั้นตอนจนถึงการก่อสร้างจนถึงการเปิดซองยื่นซองเปิดซองต่อรองราคาทำสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีนอกมีในมีใต้โต๊ะทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้การก็ถามที่ว่าทางสตงคนที่ใหญ่ที่สุดในสตงเขาไม่ได้โง่เขาจะทำอะไรเขาก็ไม่ เป็นคนทำเองเขาก็มีริ้วล้อในการทำ เพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินคดีดีนะ ค่อนข้างจะลำบากสุดท้ายก็ประเทศไทยน้องนุก็รู้อยู่แล้วพอเรื่องหายไปไม่เชื่อน้องนุดูในเรื่องแผ่นดินไหวนี่นะ เดี๋ยวดูนะอีกประมาณไม่เกิน2 เดือนเรื่องก็เงียบ นี่คือประเทศไทย เสร็จแล้วพอมีอะไรก็ออกมากันจกแจ๊ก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 เสร็จท้ายก็เงียบประเทศไทยเขาเรียกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกมาโดยตลอด และเสร็จแล้วสืบไปสืบมาอ้าวไอ้นี่ก็พวกกู ไอ้คนที่ทำก็พรรคเดียวกัน ลูกน้องพวกกันเองทำไปทำมาก็เงียบเพราะอะไรเพราะทุกระดับมันก็โกงกินกันทุกระดับเพราะฉะนั้นจะไปเล่นงานเดี๋ยวก็เข้าตัวเอง โอกาสที่จะเงียบ ก็มีสูง
อืม
พอดีน้องนุอยากรู้อะไรอยากถามอะไร
ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันท้อแท้อะครับเหมือนประเทศมันไม่มีความหวังเราต้องอยู่กับกระบวนการโกงคอร์รัปชันไปอีกนานมากดูเหมือนไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยอะครับ
มันผมว่าผู้การว่านะ มันไม่เปลี่ยนแปลงมันจะหนักขึ้นด้วย เรื่องจริง เดี๋ยวนี้นะ น้องนุก็รู้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุจริตทั้งนั้น ไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ที่น้องนุบอกอะตั้งแต่อบต.อบจ.เสร็จแล้วก็ส่วนกลางส่วนภูมิภาค ประมูลอะไรก็มีการวิ่งเต้นมีการหัวประมูล เสร็จแล้วก็โกงกินก็แบ่งกัน ประเทศไทยเราจึงเจริญช้า แล้วก็ โอกาสที่จะไปนำหน้าไม่ได้หรอกนะครับเพราะสาเหตุมาจากการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรม มีการทุจริตทั้งนั้น จะทุจริตมากหรือทุจริตน้อย ก็มีทั้งนั้น
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ